เออเหรอ วันนี้อยู่ในเกม แม่ไม่อยู่ในเกม เอ๊ะ อยู่ไหนวะ เกมผมแม่ไปซ่อนในไหน ออกมา มาให้ ทำไมไม่แหก เศร้าเลยแม่ อืม หามันเละ อยู่ไหนไหน ไหนอยู่ไหน ติมอะไร อืม ของอะไรก็ไม่รู้ อืม นี่มันเกมโอ้ ยอดไปเลย
ให้ข้าขายหมูตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ
โฆษณา
ทำไมออเดอร์ลดลง
เดินไปเปิดร้านก่อนหล่อๆอย่างข้าต้องกู้ได้เยอะแน่นอน
โฆษ
อะไรนะ คะแนนทักษะต่ำสุด มีเงินเปิดธนาคาร เปิดโรงเตี๊ยม รวยกว่าเดิมแน่นอน
เออ โฆษณา เอาใหม่เลย เอ๊ะ นี่ เป็นเกมต่อนะเกมต่อ สนุกสนุก
もよろしくね。
อืมไปเว็บต่อไปกันเลย แม่แม่ไม่เนียนเลยขอขอรอดหน่อย แม่ตาย
何するの？
เนื้ออีกแล้ว แม่ เกิดต่อกำลังสนุกเลย โฆษณาโน
もよろしくね。
อืมไปละต่อไปกันเลย เอ๊ะ พ่อเอาอะไรกลับไป เอาไม้ไปตีพ่อใช่ไหม ทำไม เออ โอ้ยแล้วพ่อพ่อ นี่คือเราของพ่อนะพ่อ จะกินขอให้อร่อยค่ะ เอาพ่อพ่อเป็นไร อืมเมาส์อืมเอาไปตีพ่อเหรอ <laughs> วิดีโอเกมวิดีโอเกมทำไมไม่อืม เก็บตังค์
もよろしくね。
อือฮิอะฮิ แม่ นั่นใช่แม่หรือเปล่า คนเอาไปทำอะไร แต่ ถูกไหมอืม อืมต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
何するの？
เออไม่ใช่
ไปไปเดี๋ยวนี้เอื้อเอ้ยแม่งเอ้ย เป็นชาวนายอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โฆษณา
しょう。
วันนี้ต้องได้สักวันที่สิบ เอาของไปทำอะไร ทีนี้มีอะไรมี อืม อืมทุกเกมเลยนะ แม่ทำไมมันยากจังขนาดนี้แม่ แม่ให้เกมหน่อยเกมผม